คนรักสุด perfect ของฉัน เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
いただきます
มีอารมณ์ขัน
ผมยังโสดอยู่ครับ
หมายความว่าโสดใช่ไหมคะ
โสดโสดอยู่ทางนี้นะครับ
โรแมนติก <laughs> มาเป็นช่อเลยทีนี้ ฉันควรจะ happy สุดๆกับความรักครั้งนี้ เว้นแต่ว่า
แรดนะเดี๋ยวนี้
ฉันดันไม่ใช่ลูกคนเดียวเนี่ยสิ เนี่ยพี่ชัดพี่ชายฉันแต่ชอบทำตัวเป็นภาระ อยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่เคยช่วยทำอะไรสักอย่าง
อะไรนะ
จะงานบ้านงานช่างเราทั้งนั้น
ไฟติดแล้วนี่ มานอนเล่นอะไรตรงนี้นะฮะ
ตั้งแต่เล็กจนโตเวลาเดียวเท่านั้นแหละที่จะมาทำตัวเป็นพี่ก็คือตอนมีคนมาจีบเนี่ย
ผมบอลครับ
เจมส์บอลนะ
บอลเฉยๆ
บอลเฉยๆ นี่มาจีบน้องสาวผมปะเนี่ย
แต่คอยดูนะ แฟนคนนี้จะไม่ให้พี่ชัดมายุ่งเด็ดขาด โมจิไม่ต้องไปบอกพี่ชัดนะว่าเราเป็นอะไรกัน
เอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ชอบคุณมานานแล้วนะ
พี่ชัด คืนนี้นอนนอกบ้านนะ
กูเป็นพี่มึงนะเว้ย
ที่พี่ชัดทำแบบนี้เพราะต้องการเอาคืนน้องกับโมจิใช่ไหมโคตรเห็นแก่ตัวเลยอะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
สำหรับผมมันไม่สำคัญว่าเราคบกัน2 เดือนหรือ2 ปี ถ้ารักมันก็คือรักครับ แล้วเจนล่ะ กลัวอะไรอยู่ เจนแต่งงานกับผมนะครับ